เปิดหลักฐานชิ้นสำคัญพิงกี้สาวิกาตุ้ยธีรภัทร์อยู่บ้านเดียวกันแล้ว ก่อนหน้านี้มีข่าวลือนางเอกตาคมยุค เก้าสิบ กับพระเอกมาดเข้มยุค วาย สอง เค ซุกคบอยู่บ้านเดียวกัน ซึ่งก็ทำเอาหลายๆคนโยงไปที่นางเอกสาวตาคมพิงกี้สาวิกาไว้ไม่ได้ส่วนฝ่ายชายพระเอกมาดเข้มยุค วาย สอง เค ตกไปที่ตุ้ยธีรภัทร์ซึ่งก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์ได้มีการออกมาแชร์คลิปพิงกี้สาวิกาตุ้ยธีรภัทร์ นั่งร้องเพลงด้วยกัน งานนี้คงต้องบอกเลนชัดเจนในความสัมพันธ์แล้วจ้า โดยในคลิปเป็นช่วงตั้งแต่ที่ทางด้านพิงกี้สาวิกาจะตัดผมสั้น ซึ่งก็ถือว่ามีมูลหลังจากที่มีแหล่งข่าววงในว่าทั้งคู่ได้สานสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ช่วงก่อนที่ทางด้าน พิงกี้สาวิกาจะมีคดีความนั่นเองเห็นแบบนี้แล้วต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆใจฟูกันเลยทีเดียว พร้อมกับเข้ามาแสดงความยินดีกับความรักของทั้งคู่ในครั้งนี้กันเพียบ และต้องบอกเลยว่าปัจจุบันทางด้านพิงกี้สาวิกาตุ้ยธีรภัทร์ ก็ไม่ได้มีการออกให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงประเด็นดังกล่าวแต่อย่างใด แต่ชาวเน็ตก็แทบจะปักใจเชื่อไปกันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ชาวเน็ตจับโป๊ะพิงกี้สาวิกาตุ้ยธีรภัทร์หลังในเพจเลดี้ขีดล่างน้อยขีดล่างเมาเทเซ่ ได้ออกมาโพสต์คลิปของตุ้ยธีรภัทร์ขณะที่นอนเล่นอยู่กับแมว แต่งานนี้ทำเอาหลายคนทักเป็นเสียงเดียวกันว่าเสียงคนพากย์คุ้นมากๆคล้ายเสียงของพิงกี้สาวิกา แม้จะมีการดัดแปลงเสียงแล้วก็ตาม ล่าสุดต้องบอกเลยว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ พิงกี้สาวิกาตุ้ยธีรภัทร์ซุ่มคบกันหลังโดนจับโป๊ะ แมวโซฟาตัวเดียวกันซึ่งงานนี้คงต้องบอกเลยว่าชัดเจนแล้วจ้า แต่อย่างไรก็ต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่อีกครั้ง